หากคนเราได้ทุกอย่างสมใจคิด สิ้นชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน มีเงินเป็นล้านกองอยู่ตรงหน้า ก็ไม่มีคุณค่าถ้าเรายังไม่รู้จักพอ มนุษย์เป็นสัตว์จำพวกหนึ่งที่ชอบอ้างตนว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ แต่บางครั้งมนุษย์เองยังมีพฤติกรรมหรือพฤติการที่ไม่แตกต่างจากสัตว์เดรัจฉาน ที่มนุษย์อุปโลกขึ้นมา สิ่งนั้นพฤติการเหล่านั้นก็คือ ความอยากความต้องการ ซึ่งไม่ว่าจะคนหรือสัตว์ ก็มีความอยากความต้องการกิเลสตัณหาอยู่ในใจอยู่ในกายเสมอ ดังนั้นหากเรามีความอยากความต้องการกิเลสมาก มันก็ทุกข์มาก ยิ่งอยากได้ มันก็ยิ่งทำให้เราไม่มีความสุข สิ่งที่ทำให้เราทุกข์เพราะความอยากมันมีอยู่สองอย่างก็คือ อยากได้ แต่ไม่ได้ กับไม่อยากได้ แต่ดันได้ สิ่งที่เราอยากได้ไม่ว่าจะอยากได้บ้านอยากได้รถ อยากได้แฟนอยากได้เงินทองมากมายอยากได้อะไรหลายๆอย่างเนี่ย เมื่อมันไม่ได้มันก็ทุกข์ เมื่อตั้งเป้าหมายไว้เมื่อมันไปไม่ถึงสิ่งที่หวังสิ่งที่ต้องการ มันก็ทำให้เราไม่มีความสุข กับอีกอย่างคือ สิ่งที่เราไม่ต้องการ แต่เราดันได้ เกิดแก่เจ็บตาย ความเหี่ยวความร่วงไปของสังขาร การพลัดพรากจากของรักของหวง การล้มหายตายจากของคนรู้จัก ไม่มีใครที่ต้องการสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นกับชีวิต แต่มันเป็นสัจธรรมชีวิตที่ไม่มีใครที่สามารถหลีกเลี่ยง สิ่งเหล่านี้ได้ มันเป็นความจริงที่เราต้องยอมรับ นี่คือสิ่งที่เราไม่ต้องการแต่เราได้ ดังนั้นทั้งสองอย่าง ทั้งอยากได้แต่ไม่ได้ ทั้งไม่อยากได้แต่ดันได้ บริบทสำคัญสิ่งสำคัญเลยก็คือ ความอยาก ความต้องการกิเลสและตัณหานี่คือสิ่งสำคัญ ที่ทำให้มันเกิดเป็นความทุกข์ภายในใจ ดังนั้นการที่เรา จะค้นหาทางแห่งความสุขก็คือ การรู้จักการปล่อยวางซึ่งความต้องการหากเรายังตัดความต้องการเหล่านี้ไม่ได้เราก็จงพึงละเว้นจากความอยากรู้จักประมาณในความต้องการของตนเอง หากมันมีความอยากความต้องการกิเลสเกิดขึ้นภายในใจ เราก็จงพึงไตร่ตรองและพิจารณาว่า ของบางอย่าง ไม่มีเราก็อยู่ได้ ของบางอย่างไม่มีอิทธิพลต่อเรา เมื่อเราไม่มี เราก็ยังสามารถหายใจ ยังสามารถดำรงชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้ ฉะนั้นแล้วเมื่อเราพิจารณาอย่างนี้ ความอยากที่มันเข้ามา สักพักมันก็จะหายไป พิจารณาทุกวันทุกวันทุกครั้งที่ความอยากเข้ามาเยือน แล้วเราจะค้นพบกับความสุข ฝากไว้ให้พิจารณา ขอเจริญพร